อุ๊ย อะไรอ่ะ มีบ้านทำไมอยู่มีบ้านอยู่ตรงนอก map ด้วยนะ map ลับอย่างนั้นเหรอ <laughs> อะไรกันเนี่ยได้ผมเจอความลับเข้าให้แล้วหรือแล้วมันจะตรงไหนล่ะ ถ้าบ้านอยู่ฝั่งขวามือเราตอนนี้สามารถอยู่น่าจะอยู่แถวๆนี้ อ้าว อยู่นี่เองเหรอ ใช้ สามจุดสองห้า การ์ตูนคอย เอาซื้อสิ มีตังค์พอดี ไหน ขอเข้าไปส่องหน่อย อู้ นี่มันที่ลับนี่นะ โอ้ แล้วอันนี้อะไร แบม Doodle Egg อู้ แล้วก็มีแบบตัวฮิวช์ด้วยนะฮะ ใช้เงิน สี่จุดสองห้า เค ผมเปิดได้เยอะเลยเนี่ย แต่ว่าผมยังไม่เปิดตอนนี้แล้วกัน <laughs> ไหนขอตีตรงนี้หน่อยดิ นานไหม โอ้โห นานกว่ากล่องบนอีก <laughs> นี่คือที่ลับเหรอนี่ ผมเจอที่ลับเข้าให้แล้วมีให้เปิดไข่ตรงนี้ด้วย อยากได้จัง แต่เดี๋ยวไปฟาร์มก่อนให้จบจบก่อน มาครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผม อยู่กับเกม Pet Simulator X กันอีกครั้งหนึ่งนะฮะ สวัสดีทุกคนด้วยนะฮะ วันนี้คอนเทนต์ของเราน่าจะเป็นการเปิด map Doodle World ทั้งหมดเลยนะฮะ ไม่ต้องสงสัยนะฮะถ้าว่าทำไมทำไมตัวสัตว์เลี้ยงของเรามีแค่นี้นะฮะ เป็นตัวน้อง เอฟ ซี ที่ส่งมาให้นะครับผม ตัว hardcore นะฮะ part ที่แล้วได้บอกไว้แล้วล่ะ ใน part daycare นะฮะ ตัวเซตหลักของพี่นี่ตอนนี้คือกำลังเอาไปให้สัตว์เลี้ยงดูแลอยู่นะฮะ น่าจะประมาณใช้เวลาอีกหน่อย อย่างที่บอกไปเราจะมาปลดล็อกอ่าด่าน Doodle World ให้หมดเลยนะครับ ซึ่งน่าจะมีแค่ สาม เขตที่เหลือแล้วล่ะ ต้องใช้เงินประมาณ สองร้อยสี่สิบแปด ล้านนะครับผม ซึ่งตอนนี้ผมมีแค่ สองร้อยยี่สิบเก้า ล้าน อีกแค่ประมาณ สิบแปด ล้าน สิบเก้า ล้านได้นะครับผม ฟาร์มไม่น่าจะนานมั้ง เดี๋ยวระหว่างนี้ผมไปฟาร์มรอแป๊บหนึ่งนะฮะ ก็ปลดล็อก map กันที่เหลือนะฮะ เอาให้จบ เอาให้ตัน <laughs> โอเค มาฟาร์มไปยาวๆ เมื่อกี้มีน้อง trade ให้มานะฮะ ให้ตัว Doodle Slot มาขอบคุณน้องโซกิวซองซองลิใช่ไหมอ่านไม่ออก <laughs> ขอบคุณมากนะครับ ที่ให้ Doodle Slot มานะฮะ เมื่อกี้ไม่ได้อัดไว้พอดีทำงานอยู่ เอา <laughs> น้องคนเดิม น้องคนเดิมเศษให้อีก โอ้เกรงใจแล้วครับพอแล้วเกรงใจ เกรงใจ เกรงใจ จะพิมพ์ไทยก็พิมพ์พิมพ์ไม่ได้ เกรงใจ เกรงใจ พอแล้ว พอแล้วอ่ะก็ยังให้ตัวนี้ไปอีกเนาะ <laughs> คิวปิดคอกี้ อ่า รับไว้ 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 ขอบคุณฮะ ขอบคุณฮะ เกรงใจนะ ที่จริงไม่ไม่อยากรับเยอะด้วยนะ เกรงใจมากๆ ฟาร์มอยู่น้องมาให้นะฮะ น้อง เอฟ ซี นะครับ ป้าบเขาให้ โอเค เรียบร้อยแล้วจ้า ฟาร์มไปพักหนึ่ง แล้วก็ได้จาก daycare ที่เอาสัตว์เลี้ยงไปฝากด้วยนะครับผม ตอนนี้เงินก็เพียงพอที่จะเปิด สาม โซนแล้วนะฮะ มาเปิดไปเลยทีเดียว มาแปดล้านห้า อีกจุดหนึ่งไข่ก็ปลดล็อกด้วยนะฮะ อีกจุดหนึ่ง สี่สิบ ล้าน ไป ปลดล็อกให้หมดเลย Fairy Doodle นะฮะ แล้วก็มีประตูลับไหม ไม่มีนะฮะ <laughs> อ่ะ จุดสุดท้ายของเรา สองร้อย เอ็ม ปลดล็อกครับ เย้ ในที่สุดเราก็ปลดล็อกโซน Doodle World ครบแล้วนะฮะ ใช้เวลาเปิดโซนนี้นานพอสมควรเลย ก็จะเปิดได้ ผมใช้เวลาเล่นประมาณ ห้า วันได้ไหม ไม่ถึงสัปดาห์ประมาณ ห้า วันนะ ก็สามารถปลดล็อกได้หมดแล้วสำหรับ world ทั้งหมดของณตอนนี้นะครับผม มาดูการตีซิว่าเราจะตีได้นานแค่ไหน อือหือ <laughs> นานนะเนี่ย ลงทีละนิดทีละนิดทีละนิด น้อยมาก ขนาดใช้แบบตัวไลเล็บไลออนเลยเนี่ย ที่จริงจะมีแรงกว่านี้คือตัวอ่า Valentine Bear นะฮะ แต่ว่าค่อนข้างแพงนิดนึงกว่าจะหาได้นะครับ โอเคปลดล็อกเรียบร้อยไอหีบตัวนี้นานไหมอู้ <laughs> รอไปเถอะประมาณครึ่งชีวิตนานเกิน ผมคงไม่ได้ฟาร์มแต่แถวเนี้ยไปฟาร์มแถวๆเหมือนเดิมอะตรงกลางเหมือนเดิมอะ <laughs> มันยากเกิน เอาละเมื่อในเมื่อปลดล็อกโซนอันนี้แล้วใช่ไหมเดี๋ยวเราไปดูไข่กันมาไข่ของเราอ่าที่มีหลังจากอันนี้ใช่ไหมมี Safari Doodle Egg นะฮะ อันนี้ก็เยอะอยู่ประมาณหกตัว แล้วก็ตรงนี้เป็น Fairy Doodle นะครับหกตัวเช่นกันนะครับผมให้เห็นชัดๆ แล้วก็อันสุดท้าย Gem Doodle Egg นะฮะ ซึ่งมีตัวฮิวด้วยใช้เงินในการเปิด ยี่สิบห้า เอ็ม สำหรับตู้ปกติ ส่วนไข่ทองใช้ สองร้อยยี่สิบห้า เอ็ม ผมกว่าจะฟาร์มได้แต่ละล้านนี่เหนื่อยเหมือนกันนะ เวอร์เนี้ยตึงเอาเรื่องเลยนะครับผม ผมว่าผมต้องฟาร์มยาวๆ แล้วเพื่อมาเปิดตัวนี้ดีกว่านะฮะ แต่ว่าตอนนี้ผมขอแวะไป Secret Room หน่อยดีกว่านะฮะ ซึ่งตอนนี้ผมมีอยู่ สิบเอ็ด ล้าน น่าจะเปิดได้ประมาณ สิบ ฟองได้มั้ง น่าจะ สิบ ฟองได้อยู่ เพราะมันตู้ละ สี่แสนนี่ ถ้าจำไม่ผิด เป็นแบม Doodle Egg นะครับผม ซึ่งมีตัว Huge เหมือนกันนะครับ เปอร์เซ็นต์ก็ไม่รู้เหมือนกัน น่าจะน้อยพอพอตัวเลย เพราะว่าอันนี้ยัง เก้าสิบเก้า เลย ตัวอื่นก็น่าจะแบบ อือหือหนักอยู่เอาการ เดี๋ยวผมจะลองใช้อ่า Ultra Lucky ด้วยนะฮะ สิบห้า นาที ใช้ Super Lucky ด้วย อ่า boost เข้าไปอีก boost เสริมเข้าไปอีกนะฮะไม่รู้ว่าจะได้เปล่า สี่แสนห้า เออ สี่แสนสองหมื่นห้าพัน นะฮะ น่าจะได้สักประมาณ สิบ ฟอง มา อ้อ แล้วขอบคุณน้องด้วยนะฮะ ที่มีน้องคอมเมนต์บอกนะฮะ วิธีการเปิดไข่ทีเดียว สาม ฟองนะฮะ ขอบคุณมากๆด้วยนะฮะ ก็คือเปิดตรงนี้แล้วก็ Triple Egg Auto Hatch เปิดทีเดียว สาม ฟองนะฮะ ขอบคุณมากๆนะครับที่บอกนะฮะ อ่ะ เรามาเปิดกันดีกว่า ไป auto เลยแล้วกัน ลุ้น ขอดีๆ Legendary หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะเนี่ย น่าจะ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ อะ <laughs> ไม่น่าถึง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ด้วยซ้ำ Epic ล้วนๆ อืม Legendary สองตัวแล้ว ขอแจ่มๆ โอ้ Epic ล้วนๆ นานน้ำเงินมันเลย Legendary ตัวนี้มันได้ง่ายจังฮะ <laughs> อ่ะ เปิดอีก ขออีก อื้อ Epic ล้วนๆ ได้ยัง ได้อีก ได้อีก ยังไม่หมด ได้ น่าจะได้ประมาณสักสิบฟอง เกือบสิบฟองได้ Epic ล้วนครับ ขออีก แจมๆหน่อย Epic ล้วนๆ ขอหิวหน่อย หิวจงมา Legendary สองตัว อืม เอาหมดแล้วครับ หมดแล้วฮะ ไม่พอแล้วครับ สรุปก็คืออยู่ไหน โอ้โห น้องหลามเพียบเลย ได้แต่น้องหลาม ส่วน Legendary ตัว Doodle Axolot น่าจะ Axolot นะ อ่านถูกป่ะไม่รู้เหมือนกัน ซึ่งมีได้ ห้า ตัวด้วยกันนะครับผม พลัง ห้าสิบเก้า ทีเองอะ่ะ ไม่เยอะนะ น้องหลามสามสิบสองที น่าจะต้องไป ทำ rainbow หน่อยละแม่ถ้าทำ rainbow จะขนาดไหนเดี๋ยวขอดูหน่อย ยังไม่ใช่ rainbow สิทำเป็นตัวท้องก่อน ไหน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 น่าจะได้ประมาณ สองสาม ตัว <laughs> มา อืม มา ได้มากี่ตัว เอาหมดแล้วอะ โอ้ยได้อยู่ได้อยู่อ้อตัวนี้อีก อ่ะ จะไหวไปเนี่ย กลัวเสียแล้วเกิน ขอให้ได้ เออ เรียบร้อยฮะทำ rainbow หน่อยดีกว่า มาน้องหลาม พอไหม สี่ตัวเองอะน้อยอยู่ โอ้โห ถ้าทำ rainbow ไม่น่าไหว งั้นเก็บไว้ก่อนแล้วกัน เดี๋ยวค่อยทำ rainbow นะฮะ ก็ภาพรวมของ World Doodle World นะฮะ ต้องบอกเลยว่าสวยนะเนี่ย ลายเส้นแบบ อืม มีความ art เลยนะฮะ และการฟาร์มของเรานั้นจะยังไม่สิ้นสุดเท่านี้นะฮะ เราจะต้องฟาร์มเพื่อหาตัว อื่นตัวต่อไป หรือไม่ก็หาฮิวช์ให้ได้สักตัวหนึ่งก็ยังดีนะครับผม แน่นอนว่าเรายังฟาร์มโซนนี้ยังไม่ค่อยได้นะฮะ ตีนานมาก ตีนานเกิน แต่ถ้าตีได้ก็ดี อาจจะแบบฟาร์มทิ้งไว้ นะครับผม แล้วตอนนี้มีการปลดล็อกอ่า hardcore แล้วนะฮะ ซึ่งก่อนหน้านี้ผมเคยลองเข้าไปดูแล้วนะฮะ ว่ามันติดตรงที่ว่า mastery ของผมนั้นไม่ถึง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์แต่ตอนนี้อ่า mastery ของผมนั้นเกิน ยี่สิบห้า ไปแล้วนะครับ ตอนนี้ ยี่สิบหก นะครับผม ซึ่งผมสามารถเข้า hardcore ได้แล้ว เดี๋ยวเราจะมาดูกัน น่าจะ part หน้าหรือไม่ก็เร็วๆนี้คิดว่านะ <laughs> เดี๋ยวไปดูกัน โอ้โห ดูดิตีนานมาก เอาไว้เท่านี้ก่อนนะครับสำหรับเกม Pet Simulator X นะครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบายครับ